ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับลูกอีสานเหนือเร่เหมือนเดิมนะครับพามาหว่านแหพี่น้องวันนี้หยุดงานครับ พามาหว่านแห เพิ่งมาลุ่นเบิ่งว่าสิหมานบ่พี่น้อง หมดตัวน้อยนี่แหละทำนาทอนะครับ โอ้โหมีปลาบ่
หวานจวดมึงดู
มีปลา ปลาตัว ตัวนึง ครับวันนี้ก็ฝากพี่น้องคนที่ว่าเข้ามาให้กำลังใจนะครับฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องเลย ผมก็จะไปเที่ยวหาสู่คนนั่นนะครับผมก็ติดตามให้ทุกคนล่ะ ผมไปเที่ยวหาเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็ติดตามแนมๆให้กำลังใจเราก็เลย ขอบคุณนะครับปรากฏตัวงามพี่น้อง มองก็
เบิ่งเด้อพี่น้องเป็นตาทรงคือบ่ ย้ายหม้องอีกแล้ว จวดลงไปดู เออ เป็นตาทรงคือบ่ อันนี้แผนสองพี่น้องนี่เบิ่ง หมากผักไส้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง เอ้ยดกคัก เอาสุยางมื้อนี่ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง เอ้ย ตาได้ปะเนาะได้หมากผักไส้เหรอ กินกับแก้วพี่น้อง แผนสองเบิ่งพุ่นน่ะเออ มันตื้นไปเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นยังไงได้บ่
ได้อยู่ ว้าว
จะได้ปนบ่มือ๊
เอะเดี๋ยวปูนเลยเก็บผักไส้ตีบางหัน
อ๋อ เก็บหมากผักไส้คุมอยู่หรอกค่ะสันพี่น้อง
อืมเอานี่เอาปลาใส่กระแปงใส่ถุงไว้ก่อนไปที่บ้านอีก
จอบคือว่าพี่น้องเบิ่ง ปานเซียนเด้อ
สิงน้ำตื้นนะพี่น้อง
สิงน้ำตื้นเนาะ มื้อนี้สายลุงบ่มาลอกกันมุดน้ำมื้อนี้ <laughs> แต่ละคนก็ติดภารกิจ งุ้มโดนแท้
ตัวน้อยพี่น้อง
มันเป็นจังได
เอา
ใช่
ตัวน้อย
ขอหน่อยพี่น้อง
เขาได้ปน
พอได้ปน
น้อย
อ้าว
ตำตัวมาหันนี่แหละเขาได้ปนดูเดี๋ยวปนตัวแบบไงอยู่พี่น้อง เอาเด้อ
มันจะขอหน่อยอีกแล้วพี่น้อง
เด้อเด้อปนตัวปลาเด้อ
ปึ๊บ โยนขึ้นมาเถอะพี่น้อง <laughs> ส่งคือบ่
โอ้บัดนี้ บัดนี้หมันนี่บัดนี้ กูดุก
ไม่ได้ฮอดปลาดุกพี่น้อง สิบ่ได้เก็บหมากผักไส้อีกบ่
โอ้
ฮึบ โอ้ จะปล่อยนะ โอ้ยปลาดุกพี่น้องจ้ะ ดุกเพีย โอ้ ลมแห้งแท้
เข้าไปแล้ว
ห้าวเอา วานแตกๆห้าวเอา ลมคักโพดพี่น้อง โอ้คือตั้งกาดโดนแท้ อ่า แช่ไปก่อน จะห้าวขึ้นเอาพี่น้องลมแห้งโพดบ่ไหว ห้าวขึ้น พี่น้อง บ่ไหวแช่ไว้จะข้าวหนึ่ง มาเอาขึ้นมา ให้พี่น้องดูติดบ่ สูงคือว่า ลมพี่น้องน้ำประมาณคืบหนึ่งนี่แหละ
บ่ดิ
คือว่าทรง มิดแท้บ่มีเดือดอีเด็ดเลยบ่ คือสิแม่นเป่าสะอาดบ่พี่น้อง
เอ๊ะ
เออ
<laughs>
ได้ปลาเค็ง
โอ้ยบ่คุ้มค่าลม
บ่คุ้มค่าลมเลยพี่น้องเลย
ปลาเข็งมาไง
ปลาเค็งใหญ่แม่นึง
<laughs> ไป ใหญ่หมอง
ได้บ่
มาเร็ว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  โอ้ยม้วนขึ้นเลยครับพี่น้องมาที่นี่ โอ้โอ้ ม้วนแหขึ้นเลยครับ จันบ่ได้นี่ ขอปะคอปะคอนี่
เอาสู้พี่น้องนะ
ขอ ปลาขาว เอาบักไงนี่ปลาคอพี่น้องเอ้ย ฟุกเนาะครับ งุ้มผัดบ่พอ
พี่น้อง
บ้านห้าวขึ้นมาพอเนาะครับ เฮ้ยเอาถุงเอาใส่ถุงมาที่เนี่ย โอ้โห มีกับหมาเนี่ยพี่น้องเนี่ยหลายตัวเลยเนาะครับ เอาใส่ไว้มาที่นี่เอา
ใส่ถุงแล้วแสดงว่าได้พี่น้อง
อืม
<laughs>
มันถอดไม่ขาดเนี่ย
มันเป็นคลองน้ำไงพี่น้อง น้ำมันขาดพุ่นน่ะ เป็นน้ำเป็นหม่องเป็นหม่อง
ว่าจะจับอยู่ปลาพี่น้อง
หม่องละน้องไง หม่องละน้อยพอได้หา ว่ามันสิบ่มีปลาแล้วพี่น้องย้ายหม่องไปเรื่อย
ง่ายมองไปเรื่อย
ย้ายไปแล้วกลับมาหม่องเก่าอีก <laughs>
ก็เป็นง่ายไปอีก
อืม
ก็ติดตามกันเรื่อยๆนะพี่น้อง
โอ้ย พี่น้อง มาพ้อต้นสะเดาพุ่นน่ะ
เราครับ
เป็นมาแจ่มพี่น้องเอ้ย
แก้ว
มึงพุ่น
ต้นสะเดาพี่น้องเอ้ย เรากำลังบาน
มื้อนี้หว่านแหแต่ว่าได้คือได้หลายอย่างพี่น้อง
แห่
หมากผักไทก็ได้สะเดาก็ได้ ได้ยอดงามๆเพี้ย
ต้นเบิ่ง บานแล้ว
เบิ่งบานเต็มต้นพี่น้อง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเรา หากินง่ายง่ายมีหลายอย่าง
เอาพอได้กิน
พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้เนาะจ้า
นี่พี่น้องเอ้ยผักกระเดากำลังกำลังฉีดบานนะครับนี่ กินกับป่นกับลาบนะพี่น้องเนาะเพื่อฉีแซ่บเบิ่งผลโอ้ผักกระเดางามๆอันไหนเขาเบิ่งก็ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ยให้กำลังใจกันนะครับ ไปเที่ยวหาทุกคนน่ะนะครับผมนี่ กระเดาไปพี่น้องไปหาต่อ ครับพี่น้องเบิ่งหุ่นน้ำแห้งไปแล้วล่อไปบ่มีหม่องแล้วครับตันแล้วเบิดหม่องไปแล้วนะครับมาเบิ่งป่ามาเบิ่งผลงานพี่น้องมื้อนี้
แห้งพี่น้อง
เบิ่งผลงานนะครับเอาผลงานมาโชว์พี่โชว์น้องเบิ่งโลดมื้อนี้ ก็พอได้กินอยู่เด้อพี่น้องก็บ่ ปานใดก็พอได้กินอยู่ครับ ปลานะครับ พอได้กินอยู่ พอโอ้พอใหญ่แท้ พอใหญ่ปลากดปลาขาวปลาเข็ง พอพี่พี่โอ้โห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 ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
นี่ครับพี่น้อง ปลามื้อนี้ก็พอได้กินอยู่ดอกนะครับพอได้ป่นได้ต้มนะครับกลับไปนี่ก็จะไปต้มมันนะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะพอแค่นี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกอีสานในนี้ด้วยครับสวัสดีครับ